<sighs> แกเป็นไรอะจะเข้ามหาลัยแล้ว อยากเข้ารอบ port อะแต่ไม่มีผลงานอะไรเลย เฮ้ย แกดูคลิปของพี่ pink หรือยัง Channel YouTube ช่อง pinkpat art อะอย่าลืมไปกด sub ด้วยนะ วันนี้พี่แกลงคลิปใหม่เว้ย เป็นเรื่องแนะนำงานประกวดวาดภาพด้วยนะ จะได้มีผลงานลง port ไง เฮ้ย น่าสนใจ อย่างนี้ต้องไปดูกันซะแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับ pinkpat art อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำงานประกวด วาดภาพนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับน้องๆที่หาผลงานการแข่งขัน เตรียมตัวลง portfolio และผู้ที่สนใจในงานประกวดนะคะ การแข่งขันประกวดวาดภาพได้อะไร ได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ ได้ผลงานเข้ารอบ port ถ้ารับคัดเลือกมีเงินรางวัลเป็นทุนการศึกษาด้วยนะสำหรับงานประกวดที่จะมาแนะนำในวันนี้ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย
เฮ้ย จะรีบ skip ไปไหนนี่ไม่ใช่โฆษณาแค่จะมาขายตรงอย่าลืมกดไลค์รัวรัวกดแชร์ปังปังกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งช่อง pinkpat art ด้วยเด้อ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 เออหิว
วันนี้ก็จะมายกตัวอย่าง 5 งานประกวดนะคะ การประกวดอันแรกเลยค่ะ ประกวดออนไลน์ในโครงการเท่อย่างไทย โดยไฟฟ้า BTB ครั้งที่ 49 งานประกวดนี้นะคะเป็นของโครงการไฟฟ้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพนะคะ พร้อมรางวัลทุนการศึกษา ประกวดวาดภาพดิจิตอลเหมาะกับผู้ที่มีความสนใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และโปรแกรมต่างๆ แบ่งเป็น 2 ระดับนะคะ 1. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.1 ถึงม.3 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายม.4 ถึงม.6 หรือ ปวช นะคะกำหนดส่งผลงาน 7 สิงหาคม 2564 ค่ะ หากสนใจก็ดูในลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ไปกันที่งานประกวดโครงการที่2เลยโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยกับอินทัชปีที่ 15 มีมา 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ คือกำลังใจสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ หรือการให้อิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพนะคะ และทุนการศึกษา 1,415,000 บาท แบ่งเป็น 3 ระดับค่ะ มีประถมศึกษาตอนปลายป.4 ถึงป.6 ระดับมัธยมม.1 ถึงม.6 หรือเทียบเท่าระดับอุดมศึกษา เงื่อนไขการส่งผลงานผู้สมัครนะคะ สมัครได้ 2 ช่องทางทั้งแบบออนไลน์และแบบไปรษณีย์ค่ะ ขนาดผลงานไม่รวมฐานและกรอบป.4 ถึงป.6 และม.ต้น ไม่เกิน 40 คูณ 60 เซนติเมตร ระดับชั้นม.ปลายไม่เกิน 80 คูณ 100 เซนติเมตร ระดับอุดมศึกษาไม่เกิน 150 คูณ 180 เซนติเมตรค่ะ กำหนดส่งของโครงการนี้นะคะ วันที่ 15 ตุลาคม 2564 ค่ะ โครงการประกวดวาดภาพอันที่ 3 ค่ะ ประกวดวาดภาพ Portrait RCB Portrait Piece 2021 ของ River City Bangkok ชิงรางวัลรวมมูลค่า 800,000 บาทเงื่อนไขการส่งผลงานค่ะ ผู้ส่งผลงานต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 12 เดือน แต่ละปีสามารถส่งผลงานได้ 1 ชิ้น ผลงานต้องเป็นจิตรกรรม และเป็นภาพวาด portrait ที่วาดมาจากแบบที่มีชีวิต สามารถเลือกใช้วัสดุอะไรก็ได้มาสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำมัน สีอะคริลิก สีน้ำ หรือสื่อผสมนะคะ ภาพขนาดไม่เกิน 2.25 ตารางเมตร การส่งผลงานส่งได้ทางอีเมลนะคะ พร้อมส่งภาพผลงาน ภาพที่กำลังนั่งวาดกับบุคคลที่เป็นแบบ และเขียนบรรยายสั้นๆ ความยาว 300 คำ เพื่ออธิบายว่าบุคคลที่มาเป็นแบบนั้นมีความสัมพันธ์ต่อศิลปินอย่างไรค่ะกำหนดการส่งนะคะ 15 สิงหาคม 2564 ค่ะ งานประกวดที่ 4 นะคะ ประกวดจิตรกรรม UOB ประจำปี 2564 ของธนาคาร UOB จำกัดมหาชน ชิงเงินรางวัลรวม 1,680,000 บาท พร้อมโอกาสได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการศิลปินในพำนักณประเทศญี่ปุ่น คุณสมบัติผู้ส่งนะคะ ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดหัวข้อ และไม่จำกัดเทคนิคค่ะ ประเภทการประกวดนะคะ แบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทศิลปินอาชีพ ประเภทศิลปินใหม่หรือมือสมัครเล่นกำหนดการส่งนะคะวันที่ 15 สิงหาคม 2564 ค่ะ งานประกวดที่ 5 งานประกวดสุดท้ายนะคะ ประกวดวาดภาพบนผืนผ้าใบสีขาว White Canvas Thailand 2021 ชิงรางวัลรวมมูลค่า 250,000 บาท หลักเกณฑ์การประกวดนะคะ สร้างผลงานลงในผ้าแผ่นวาดขนาดไม่เกิน 30 คูณ 30 เซนติเมตร และไม่เกิน 100 คูณ 100 เซนติเมตร ไม่รวมฐานและกรอบนะคะ สามารถใช้เทคนิคต่างๆได้อย่างอิสระ ยกเว้นดิจิตอลค่ะ ให้แนบประวัติส่วนตัวและวิดีโอการอธิบายแนวคิดหลักการในงานด้วย พร้อมแนบภาพประกอบรายละเอียดต่างๆในขณะที่ทำงาน ส่งผลงานได้หลายชิ้น แต่เวลารับรางวัลได้ชิ้นเดียวค่ะ ต้องไม่เคยเป็นงานที่เคยร่วมแสดงมาก่อน กำหนดการส่งนะคะวันที่ 31 สิงหาคม 2564 60 ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำงานประกวดนะคะหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆหลายๆคนนะคะ ที่อยากหาผลงานลง portfolio หรือว่าสนใจในงานประกวด จริงๆมันมีงานประกวดเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามาพูดเนี่ยก็คงพูดไม่หมดก็เลยยกตัวอย่างมา หากใครสนใจรายละเอียดต่างๆ แล้วเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สามารถกดได้เลย ส่วนรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ Contest War Facebook ประกวดวาดภาพ .com และกลุ่มห้องข่าวสารประกวดวาดภาพ .com นะคะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้กับช่อง pinkpat Art ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry.